มีอาการเรื่องข้อเข่ามันเป็นมายังไงครับ
มันเจ็บแล้วก็บวมอะค่ะหมอบอกว่าอายุมากน้ำมันข้อเข่าไม่มี เลยหมอก็ให้ยา
ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะข้อเข่าเสื่อม
ครับ หมอให้ยา
แล้วก็ยาหมอให้ยา
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
แล้วก็เลยวันที่9 ตุลาคมปลายปี 52 53
อ่าฮะปลายปีที่แล้ว
อ่ะ ปิดภาคเรียนเลยก็ลูกบอกให้ขึ้นมาอยู่เพื่อนหลานที่คลองสี่ลำลูกกาเลยค่ะ
คลองสี่ครับ
แล้วก็ลูกสาวบอกว่าแม่ หนูเปิดดูโทรทัศน์ว่าสุกแล้วสวยอ่ะแม่ไปดูสิเกี่ยวกับข้อเข่า
อ๋อ อ๋อฮะ
เกี่ยวกับข้อเข่าแม่ไปดูสิซื้อกระปุกหนึ่ง
แล้ว เสร็จแล้วกลับบ้าน
ติดกลับบ้านตอนเย็นเสร็จแล้วกลับไปทาน2 เม็ด
ครับ
ทานไป7 วัน
อืม
บอกลูกสาว
ทานยังไง ก่อนนอน2เม็ด
ก่อนนอน2เช้าก่อนอาหาร
ก่อนอาหาร2เม็ดอ่าฮะ
2ค่ะ ทานไปได้7 วัน
ครับ
บอกลูกสาวคนที่นั่ง
ไหนฮะลูกสาว
โอ้แม่หายแล้วขึ้นบันไดได้แล้ว
ลูกสาวอ๋อลูกสาวสวยนะฮะเออ
ขึ้นบันไดได้แล้วลูกก็โตกลับไปหาพ่อก็บอกว่าเจอยาวิเศษแล้ว
เดี๋ยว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 ก่อนหน้านั้นคุณยายขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อยู่แต่ชั้นล่าง
นั่งยอง นั่งยองยองก็ไม่ได้
เดินได้ไหมฮะ
ไปวัดนั่งเก้าอี้ นั่งไม่ได้
นั่งนั่งนั่งพับเพียบไม่ได้นั่งกับพื้นไม่ได้
ไม่ได้ ค่ะเดี๋ยวนี้นั่งคุกเข่ากราบพระ บอกเล่นกับหลานบอกว่ายายเตะบอลได้แล้วนะลูกนะ
น่ะเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเล่นบอลมาก่อนดูทรงแล้วมีแววนะเนี่ย
<laughs>
ก็คือตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้ก่อนหน้านั้นทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้เดินสะดุดนิดมันก็ล้มไปนั่งปั๊บเพียบเงี้ย
อืม73เดินไม่คล่องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่พอจำได้ไหมฮะ
ประมาณไม่ถึงปีหรอกลูก
ประมาณปีเนี่ยฮะ70กว่าก็เริ่มต้นๆก็เริ่มไม่คล่องละนะฮะแต่คราวนี้คือพอรับประทานบิมเข้าไป
ค่ะค่ะ เตะบอลได้แล้ว
ขออนุญาตรบกวนคุณยายลุกขยับให้ผมดูได้ไหมฮะ เอาใจเย็นๆฮะใจเย็นๆฮะใจเย็นเดี๋ยวล้มไปเดี๋ยวผมรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะ
เขาเต้นรำ เดี๋ยวจะท้าเต้นรำ
โอ้ใจเย็นๆได้ไหม
สบายเลย นั่งเนี่ยไม่มีอะไรเลยลูกเหมือนกับความรู้สึกของยายว่ายายไม่เคยเป็นเลย
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่
ความรู้สึก ไม่ปวดเลย
เลยฮะยกขออนุญาตผมประคองให้ยกขาไหวไหมฮะ นี
นี่่
ภาษาชาวบ้านเรียกกวนตีนนะฮะ ผมพูดไม่ผิดนะฮะ คุณยายกวนตีนให้ดูนะครับ ว่าทำได้นะฮะขอบคุณครับ ดีนะฮะคุณยายไม่ทำใส่หน้าผมเนี่ย